สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ตอบโจทย์ไทย พี บี เอส กับดิฉันจีรชาตาเอี่ยมรัศมีนะคะ ทุกๆปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์นอกจากจะเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยแล้ว ช่วงสงกรานต์ยังเป็นวันที่มีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นวันผู้สูงอายุหรือว่าวันครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นโอกาสดีที่ทางรายการจะได้เชื้อเชิญผู้ที่มีชื่อเสียง ผู้ที่มีความสำคัญในแวดวงต่างๆ มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในช่วงนี้ค่ะ ในระยะเวลาที่ผ่านมาสถานการณ์ทางการเมืองค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะคะ แล้วก็มีอยู่องค์กรหนึ่งค่ะ ที่ถูกจับจ้องอยู่เป็นประจำว่าจะเป็นองค์กรที่เป็นดาบฟันผู้ที่มีอำนาจในบ้านเมืองด้วยหรือไม่ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณกล้านรงค์ จันทิกท่านเป็นอดีตกรรมการปปช.และอดีตสสรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนถึงชีวิตการทำงานที่ผ่านมาจนได้รับชื่อในฐานะมือปราบคอร์รัปชันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เกษียณไปตั้งแต่ช่วงตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ไม่ใช่ฮะ สิบแปด กันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
สิบแปด กันยา
คือผมอายุครบ เจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบ ปีก็หยุดพอดี
เพราะครบวันไหนก็วันนั้นฮะ
ค่ะ ตอนนี้ยังทำงานอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ทำฮะ ก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของมหาวิทยาลัยต่างๆหลายแห่ง
ค่ะ
ก็ไปบรรยายให้เขา แล้วก็ไปช่วยองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันที่มีคุณประมลนะฮะเป็นประธาน
ค่ะ
โดยผมเป็นที่ปรึกษาองค์กรนี้ให้นะครับทำในด้านการป้องกัน
ค่ะ
แล้วก็ไปทำหน้าที่เป็น ประธานฝ่ายป้องกันของปปช.เขา ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับงานไต่สวน
ค่ะ
เป็นงานด้านป้องกัน
ด้านป้องกัน
ซึ่ง ซึ่งผมทำอยู่
ค่ะ
ในเรื่องเสริมสร้างทัศนคติค่านิยมในความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ไปบรรยายให้ความรู้เกี่ยวเรื่องกฎหมายครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เคยยังอยู่ในแวดวงของการต่อต้านการคอร์รัปชันอยู่
ก็อยู่ฮะอยู่ฮะแล้วก็ย้อนกลับไป ผมเคยเป็นรองประธานสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติอยู่เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
นะฮะ ตอนนี้เขาก็เชิญไปเป็นที่ปรึกษา ของสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติอยู่ครับ
ค่ะ เจ็ดสิบ ปีแล้วแต่ก็ยังมีไฟในการที่จะทำงานให้ประเทศชาติ
เออชีวิตของคนเรามันทำงานมาตลอด
ค่ะ
ฉะนั้นมันมันหยุดไม่ได้เลยครับ หยุดหยุดก็คือหมายว่าวันไหนหยุดหายใจก็คือหยุดทำงาน และขณะนี้เราก็ยังมีงานมีการทำของเราอยู่นะฮะ
ค่ะชีวิตของคุณกล้านรงค์เนี่ยเรียกว่าตั้งแต่เริ่มต้นในการรับราชการมาก็พัวพันก็ทำงานอยู่ในสายงานของการสืบสวนสอบสวนปราบปรามคอร์รัปชันมาโดยตลอด
ครับ ครับ คือผมเพราะผมจบนิติศาสตร์ นะฮะและเนติบัณฑิตไทย
ค่ะ
แล้วก็ทำงานด้านต้องตลอดชีวิตของผมเนี่ยอายุราชการของผมเนี่ยประมาณ สี่สิบ ปีเนี่ยผมอยู่ในวงการ ของการตรวจสอบหรือการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้าปีนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อยู่ในวงการนี้เข้ามาอยู่ปปปตั้งแต่ปปปยังยังเป็นวุ้นอยู่นะฮะ เมื่อประมาณต้นปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบ
ค่ะ
แล้วก็ มาเป็นผู้อำนวยการกองมาเป็นรองเลขาธิการปปปเป็นเลขาธิการปปปคนสุดท้าย
ค่ะ
แล้วมาเป็นเลขาธิการปปชคนแรก
อืม
และเกษียณไปเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ค่ะ
แล้วได้รับแต่งตั้งกลับเข้ามาเป็นกรรมการปปชเมื่อ เอ่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับ
ค่ะ ก็เหมือนกับเป็นคนที่ฟูมฟักหน่วยงานที่ด้านต่อต้านการคอร์รัปชันมาโดยตลอด
ก็ก็ฮะเพราะว่าทำงานด้านนี้มาตลอดแล้วก็คล้ายๆกับว่าเราเราเราสร้าง สร้างองค์กรนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เรา
ค่ะ
จากปปปมาเป็นปปชแล้วก็พระราชบัญญัติ ของปปชปีสี่สองเนี่ยนะครับผมเองก็เป็นกรรมาธิการและเลขานุการร่างทั้งของวุฒิสภาและของสภาผู้แทนราษฎร นะ
ค่ะซึ่งท่านรู้สึกยังไงบ้างกับการที่หน่วยงานที่ตัวเองได้คลุกคลีมาโดยตลอดพัฒนามาจนถึงขั้นนี้จนถึงถึงช่วงนี้ด้วยที่ได้รับการจับตาจากหลายๆฝ่ายด้วยว่าจะเป็นองค์กรที่อาจจะใช้เป็นดาบในการฟาดฟันรัฐบาลหรือว่ารักษาการรัฐบาลชุดปัจจุบันด้วย
คืออย่างนี้ผมต้องเรียนว่าองค์กรนี้นะฮะ ที่ผมผมผมดำเนินการอยู่กับองค์กรนี้มาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ ผมยืนยันว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ยังไม่มีอะไรเสียหายเลยจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะเพราะว่าเป็นองค์กรที่ยังทำหน้าที่ยืนหยัดอยู่ในหน้าที่ของตัวเอง
ค่ะ
ผมมีตำแหน่งหลายตำแหน่งผมเป็นอดีตวุฒิสมาชิกกรุงเทพมหานครปีสี่เก้านะฮะเลือกตั้งมีตำแหน่งเยอะแต่ผมไม่เคยภูมิใจในตำแหน่งไหนเท่ากับอดีตเลขาธิการปปช
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วองค์กรนี้ยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้งั้นขณะนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าเราต้องยอมรับ ว่าเมื่อองค์กรตรวจสอบเนี่ยเข้าไปตรวจสอบอะไรขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีผลบวกกับผลลบ นะบวกฝ่ายนี้ลบฝ่ายนี้บวกฝ่ายนี้ลบฝ่ายนี้ ฉะนั้นฝ่ายที่ได้รับผลลบก็แน่นอนครับเป็นเรื่องธรรมดาเขาก็จะต้องวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
นะไอ้ฝ่ายที่ได้รับผลบวกไปคือหมายความว่าไต่สวนแล้วเห็นว่าไม่ผิดได้รับผลบวกไปก็อาจจะเออชื่นชม
ค่ะ
แต่ฝ่ายที่เอออาจจะถูกชี้มูลก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ วิพากษ์วิจารณ์อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา
อืม
นะแล้วเราก็เกิดมาตลอดมีปัญหาอย่างนี้มาตลอดไม่ว่าจะทำเรื่องคดีเก่าๆคดีพลตรีสนั่นคดีอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็มีปัญหาอย่างนี้มาตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นองค์กรที่มีหน้าที่ตรวจสอบต้องต้องยอมรับสภาพตรงนี้ครับ
แต่ว่าพอพูดถึงความเกี่ยวพันกับตระกูลชินวัตรเนี่ยปปชก็จะโดนเพ่งเล็งเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะทำไมทุกๆครั้งที่คนที่มีนามสกุลชินวัตรขึ้นมาเป็นผู้บริหารบ้านเมืองขึ้นมาเป็นผู้มีอำนาจทางบ้านเมือง
อ่าอ่า อ่า
ถึงต้องมีการตรวจสอบจากทางปปชในหลายเรื่องหลายคดี
คือจริงๆมันไม่ใช่เฉพาะตระกูลเนี่ย
ค่ะ
มันมันมันอีกฝั่งหนึ่งก็โดน คุณสุเทพเทือกสุบรรณเองก็โดนถอดถอน ในเรื่องการส่งเอ่อ
ค่ะ
เอ่อสสพรรคประชาธิปัตย์ไปช่วยงานในกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
ปปชเองก็มีมติถอดถอนนะครับและผมเองเนี่ยขึ้นไป
ค่ะ
เอ่อเรียกว่าขึ้นไปแถลงในที่ประชุมวุฒิสภาด้วยตัวเองเลยนะครับฉะนั้นเราเราเองไม่ได้ไม่ได้พิจารณาว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรอกถ้ามันเป็นเรื่องร้องเรียนเข้ามามันมีเรื่องร้องเรียนทั้งหมดน่ะทั้งสองฝ่ายนะครับพอร้องเรียนเข้ามาเราก็ดำเนินการไต่สวนไปทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือหลัก ฉะนั้นผมผมเรียนได้ว่า ปปชเนี่ยมันเป็น หนึ่งในกระบวนการยุติธรรม
อืม
แล้วก็ระเบียบการไต่สวน
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถที่จะพอประกาศในราชกิจจานุเบกษาขั้นตอนต้องทำตามระเบียบไต่สวน
ค่ะ
ทั้งหมดไม่ว่าจะการดำเนินการไม่ว่าจะการแจ้งคำสั่งตั้งอนุกรรมการไต่สวนหรือไต่สวนไม่ว่าจะให้สิทธิเขาในการที่มาแก้ข้อกล่าวหาไม่ว่าจะให้เขาอ้างพยานอะไรต่างๆแล้วก็ในสำนวนการไต่สวนนั้นจะต้องระบุถึงข้อเท็จจริงข้อกฎหมายนะฮะการวินิจฉัยของกรรมการ
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็ทำตามขั้นตอนตามกฎหมายทั้งหมด แล้วก็ สำนวนปปชเนี่ย พอส่งศาลเนี่ย ศาลฎีกาท่านจะถือว่าเป็น หลัก ฉะนั้นท่านก็จะถือว่าเป็นหลักในการ พิจารณาคดี
อืม
นะครับแต่ว่าท่านก็จะสืบพยานบุคคลประกอบด้วยนะฮะเพื่อให้
ค่ะ
ชัดเจนออกมา
ค่ะ
แล้วก็ปปชเองไม่ได้ยุติตรงนี้เราแค่ชี้มูลไปแล้วก็ไปอยู่ที่อัยการสูงสุดจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ค่ะ
ถ้าอัยการสูงสุดฟ้องก็เป็นเรื่องอัยการสูงสุด
ค่ะ
ถ้าอัยการสูงสุดไม่ฟ้องเราก็ ให้สภาทนายความยื่นฟ้องเองการตัดสินก็อยู่ที่ศาล
ค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าขั้นตอนกระบวนการของทางปปชมันมีส่วนตรงที่ว่าเมื่อมีการชี้มูลผู้ที่อยู่ในหน้าที่ก็ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
อ๋อนั่นเป็นเป็นเฉพาะระดับสูงครับ
ค่ะ
นะเฉพาะเฉพาะบุคคลตามมาตราหกสิบหกอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีสสสวอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่าที่ที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็มีข้อครหาอยู่ดีคุณกล้านรงค์ว่าพอมาถึงคดีของรัฐบาลที่มีเกี่ยวข้องกับคนในตระกูลชินวัตรเนี่ยทำไมบางคดีถึงได้ดำเนินเร็วนักไปเปรียบเทียบเทียบเคียงกับของคุณอภิสิทธิ์คดีเอาง่ายๆจำนำข้าวกับคดีทุจริตสินค้าราคาสินค้า
อ่า อ่าฮะ
ทางการเกษตรของสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
คือ
เห็นว่าคุณคุณกล้านรงค์ก็ยังมีส่วนได้ดูคดีในในเรื่องของจำนำข้าวก่อนเกษียณ
คือคือ ในเรื่องของจำนำข้าวเนี่ยนะครับผมจะมีส่วน ส่วนหนึ่ง คือเรื่องนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเป็นเรื่องที่เข้ามาประมาณสักปลายปี
ค่ะ
ห้าหก
ค่ะ
อ่าปลายปีห้าห้านะฮะปลายปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
เอ่อมันมีมันมีคำร้องเข้ามาด้วยแล้วมีการขอถอดถอนนะครับออกมาด้วยนะมีการดำเนินคดีด้วย แล้วก็มาตั้งอนุกรรมการกันในต้นปีห้าหกนะครับตอนนั้นผมเป็นประธานอนุกรรมการอยู่ก็มีอาจารย์วิชามาคุณที่ท่านก็เป็นอนุกรรมการอยู่ด้วย
ค่ะ
ที่ในช่วงแรกที่ผมทำอยู่ประมาณ หกเจ็ด เดือนนะ
ค่ะ
เราก็เป็นช่วงที่เริ่มต้นในการขอเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็มีการสอบพยานบุคคลนะฮะซึ่งเป็นพยานท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องมีการมาสอบแล้วในช่วงที่ผมอยู่นะครับ แล้วก็มีการสอบพยาน ผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆนะตอนนี้พอผมพ้นมาเมื่อวันที่สิบแปดกันยายน
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วอาจารย์วิชาท่านก็มาทำหน้าที่เป็นประธานอนุกรรมการแทนท่านก็เดินท่านต่อมาซึ่งไอ้ตอนช่วงนี้ผมผมไม่ทราบละนะครับว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นระยะเวลาอะไรต่างๆของการดำเนินการเนี่ยมันก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการอยู่ส่วน
อืม ค่ะ
จะเป็นยังไงหรือยังไงเนี่ยนะมันเป็นรายละเอียดในสำนวนซึ่งผมไม่ทราบครับ
อืม แต่ว่าช่วงที่ท่านเกษียณก็คือเป็นช่วงที่สถานการณ์ทางการเมืองก็ค่อยๆเริ่มร้อนขึ้นพอดีอาจจะมาประจวบเหมาะกันในช่วงนี้หรือเปล่า
ในตอนนั้นเนี่ยนะฮะอ๋อในตอนฮะเกษียณเมื่อปี ปีห้าหกนะฮะกันยาห้าหกเนี่ยตอนนั้นสถานการณ์เมืองก็
กันยาห้าหกค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกจะยังไม่ไม่ร้อนนะยังนะ
อย่าง อีกแค่เดือนสองเดือนถัดมาก็เริ่มมีการชุมนุมประท้วงนิรโทษกรรมแล้ว
อ่าอ่าอ่ารู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นยังไม่ยังไม่ยังไม่มีนะฮะครับ
ค่ะ มันก็อาจจะเป็นความประจวบเหมาะด้วยหรือเปล่าที่ทำให้ปปชถูกจับตาอย่างยิ่งด้วยโดยเฉพาะเมื่อมีการเทียบเคียงกับคดีของรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
เออส่วนรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมันก็มีเรื่องเข้ามานะครับเขาก็ดำเนินการอยู่นะเท่าที่ผมทราบเขาดำเนินการควบคู่กันไปนะฮะเขาดำเนินการคู่ขนานกันไป
ค่ะ
ลักษณะของเรื่องต่างๆเอกสารหลักฐานมันก็จะขอจากจุดเดียวกันเนี่ยนะ
ค่ะ อยากจะให้คุณกล้านรงค์อธิบายวิธีการทำงานของกรรมการปปชแต่ละคนหน่อยว่ามันจะต้องมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้าง
ครับครับ เอาอย่างนี้ผม ครับ คือมันเป็นระเบียบเลยระเบียบไต่สวนประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ค่ะ
นี่เมื่อคำร้องเข้ามานะครับพอคำร้องเข้ามาเนี่ย ถ้าสมมุติว่าร้องมาแล้วมันไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลยเราก็จะมีการแสวงหาข้อเท็จจริงเบื้องต้นก่อนยกตัวอย่างว่าสมมติร้องกล่าวหาในกอนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะแสวงหาข้อเท็จจริงเบื้องต้นว่ามันมีข้อเท็จจริงอะไรไหมที่เกี่ยวพันกับเขาถ้าไม่เกี่ยวพันกับเขาก็จบไป ถ้ามีข้อเกี่ยวพันกับเขาเพียงพอจะไต่สวนได้ไหมถ้ามีพยานหลักฐานเพียงพอไต่สวนก็จะต้องดำเนินการไต่สวนนี่การไต่สวนเนี่ยจะทำได้สามอย่างคือหนึ่งกรรมการปปชทั้งคณะไต่สวนเองสองตั้งอนุกรรมการมีกรรมการไปเป็นอนุกรรมการคนหรือสองคนหรือสามคนก็แล้วแต่สามมอบหมายพนักงานเจ้าที่
ค่ะ
การไต่สวนโดยคณะกรรมการปปชทั้งคณะเนี่ยเราจะทำในกรณีเคสที่สำคัญสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถอดถอน
อืม
นะฮะทั้งคณะเลยมาดำเนินการไต่สวนแต่จะมอบให้กรรมการสองหรือสามคนเป็นผู้รับผิดชอบสำนวนคำว่ารับผิดชอบสำนวนนี้ไม่ได้เป็นคนตัดสินเป็นแต่เพียงว่าเมื่อมีเวลาออกหนังสือหนังหาหรือถ้าหากว่ามีการเชิญบุคคลมาให้ถ้อยคำ
ค่ะ ค่ะ
กรรมการต้องไปนั่งอย่างน้อยหนึ่งคนไอ้กรรมการรับผิดชอบสำนวนเนี่ยจะต้องไปลงไปนั่งแต่ว่ากรรมการอื่นที่เขาว่างเขาก็จะลงไปนั่งสอบสวนด้วยนะครับนี่ก็คือกระบวนการตอนนี้ถ้าหากว่าเมื่อพอถึงขั้นตอนในการไต่สวนเนี่ยเขาจะต้องแจ้งคำสั่งไปให้ผู้ถูกไต่สวนเขาทราบให้เขา
ค่ะ ค่ะ
ทราบแล้วก็ให้เขาคัดค้านได้นะฮะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคัดค้านถ้าปรากฏว่าบุคคลผู้นั้นเนี่ยมีรู้เห็นเหตุการณ์นะหรือเคยสอบสวนเรื่องนั้นมาก่อนไม่ใช่ในฐานะพนักงานเจ้าหน้าที่ของปปปปปชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือสองมีสาเหตุโกรธเคืองกันสามเป็นผู้กล่าวหาเองเป็นคู่สมรสเป็นญาติพี่น้องสี่มีธุรกิจอะไรต่างเกี่ยวกับผู้กล่าวหาหรือผู้ถูกกล่าวหาอย่างนี้ก็จะถูกคัดค้านนะอย่างผมเนี่ย
อืม
เคยเป็นคตส
ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อคตสจบเนี่ยก็จะส่งงานมาให้ปปช ไอ้งานของกตสเนี่ยผมจะถูกบล็อกคือเข้าไปดำเนินการพิจารณาไม่ได้เพราะว่าผมไปรู้เห็นเหตุการณ์ไม่ใช่ในฐานะของปปชใช่ไหมตอนนี้เมื่อเรารวบรวมพยานหลักฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้สิทธิ
ถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมาแล้วในช่วงที่ อยู่ตอนคตส อืม ค่ะ
นะฮะมาแจ้งข้อกล่าวหา ก็การแจ้งข้อหานี่ยังไม่ผิดนะครับยังถือไม่ถือว่าผิดหรอกไปแจ้งข้อหาเพื่อให้มาแก้ข้อกล่าวหาท่านก็มีสิทธิ์ที่จะมารับทราบข้อกล่าวหาหลังจากรับทราบข้อกล่าวหาแล้วท่านก็มีระยะเวลาที่จะแก้ข้อกล่าวหาภายในสิบห้าวัน
ค่ะ
การแก้ข้อกล่าวหาท่านจะมาแก้เป็นวาจาก็ได้เป็นหนังสือก็ได้ถ้าท่านมาให้ถ้อยคำด้วยวาจามีสิทธิ์เอาทนายความหรือบุคคลที่ไว้วางใจเข้ามานั่งฟังได้ ตอนนี้สมมุติว่าขอขยายเวลาได้ไหมก็ตอบว่าได้นะถ้าท่านอ้างเหตุผลบางคนเนี่ยนะฮะข้าราชการบางคนเนี่ยเกษียณไปตั้งหลายปีแล้วพอถูกสอบสวนขึ้นมาท่านก็ต้องไปหาเอกสารหลักฐาน
ค่ะ อืม
ท่านก็อ้างเหตุผลความจำเป็นมาถ้าอ้างเหตุผลความจำเป็นมาก็อยู่ที่องค์คณะผู้ไต่สวนที่จะพิจารณาแล้วก็เพื่อความเป็นธรรมเขาก็จะขยายให้
อืม ค่ะ
นะฮะในระยะเวลาตามที่เขาเห็นสมควร นี่ท่านอ้างพยานได้ ก็อาจจะอ้างมาอย่างคุณลักเกียรติเนี่ย
ค่ะ
นะสุขธนะผมเรียกคุณได้เพราะเหตุว่าท่าน ศึกจากจากพระแล้ว
สึกแล้วค่ะ
คุณลักเกียรติเนี่ยอ้างมาต้องสองร้อยปาก
อืม
เราก็จะต้องมาพิจารณาว่าไอ้ในสองร้อยปากนี่เราสอบให้กี่ปากคือท่านต้องอ้างว่าปากนั้นประเด็นอะไรปากนี้ประเด็นอะไรปากนั้นประเด็นอะไรนี่เราก็เห็นว่ามันมันไม่เกี่ยวข้องพอไม่เกี่ยวข้องเราก็สอบให้ท่าน รู้สึกคุณนักเกียรติจะสอบให้ท่านเอ่อสิบปากหรือไงหรือห้าปากผมจำไม่ได้ ใช่ไหมฮะตอนนี้พอพออ้างพยานบุคคลมาแล้วก็สอบให้อ้างเอกสารมาถ้าท่านขามาไม่ได้เราก็จะออกหมายเรียกมาให้นะครับก็ให้ความเป็นธรรมกันอย่างเต็มที่นี่นี่ในหลักการทำงานของปปช แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็จะมา ทำสำนวน
ค่ะ
ในสำนวนก็ต้องระบุเลยข้อเท็จจริงเป็นยังไงข้อกฎหมายเป็นยังไงนะฮะพยานหลักฐานเป็นยังไงเขียนละเอียดยิบเหมือนคำเหมือนคำพิพากษาศาลเลย
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่สำนวนฟ้องนะเป็นสำนวนเนี่ยเหมือนคำพิพากษาศาลนะมีผู้กล่าวหาผู้ถูกกล่าวหาพฤติการที่กล่าวหาว่ายังไงผู้กล่าวหาว่ายังไงผู้ถูกกล่าวหาแก้ว่ายังไงฟังได้หรือไม่ได้ยังไงมันจะอยู่ในนั้นหมด
ค่ะ อืม เพียงแต่ว่าจะเป็นสำนวนที่จะต้องส่งให้ศาลในการพิจารณาตัดสินต่อไป
ส่งให้ศาลครับเพราะศาลจะต้องถือเป็นหลักในการไต่สวนนี่ก็เป็นขั้นตอนการทำงานตอนนี้ท่านจะคัดค้านได้ท่านก็อ้างพยานได้นะฮะแล้วแม้กระทั่งก่อนที่คณะแม้กระทั่งคณะกรรมการปปช
ค่ะ
พิจารณาแล้วเนี่ยนะฮะ ยังไม่ได้ส่งเรื่องออกไปเนี่ยนะครับมีบางท่านก็ขอความเป็นธรรมเข้ามาเราก็พิจารณาให้ความเป็นธรรมได้
อืม
นะนี่คือขั้นตอนในการทำงานของเราซึ่งมันมีระเบียบอยู่
ค่ะ
ฮะ
ค่ะซึ่งนั่นก็ยืนยันว่ากรรมการปปชแต่ละคนเนี่ยไม่ได้จะมีอคติกับคนที่ต้องถูกดำเนิน
คือ คือผมผม เรียนได้ว่าเท่าที่ผมทำงานร่วมกับพวกเขามาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อเป็นระยะเวลา ห้าหก ปีก็ดีเนี่ยก็แต่ละคนก็คือกรรมการปปชเนี่ย ลักษณะมันมีวัฒนธรรมอย่าง คือต่างคนต่างรับผิดชอบงานของตัวเองอย่างผมรับผิดชอบงานของผมคุณวิชาก็รับผิดชอบงานคุณวิชาคุณวิชัยก็รับผิดชอบไปเราจะไม่เข้าไปก้าวล่วงกัน
ค่ะ
เราจะไม่รู้เลยว่าไอ้งานในแต่ละคนเนี่ยไปถึงไหนยังไงเราจะรู้ต่อเมื่อสำนวนเขาเสร็จ
อืม ค่ะ
แล้วเอาเข้ามาท่านประธานสั่ง ให้บรรจุ
มาประชุมร่วมกันถึงจะรู้ว่างานไปถึงไหน
ฮะ เราถึงจะ อ่าน นะอ่านเอกสารแล้วก็พอเข้าประชุมเราก็จะมีเหตุผล เราก็จะมีเหตุผลมาวิเคราะห์น้ำหนักคำพยานชั่งกันผมอาจจะมีข้อสังเกตว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ชัดเจนควรจะสอบสวนคนนั้นต่อเอ่อบางคนก็บอกเอ้ยมันชัดแล้วตรงนี้นะแล้วในที่สุดก็ใช้เสียง
อืม
นะลงคะแนนเสียงกันมาแล้วก็เป็นไปตามเสียงข้างมากตอนนี้การมีมติชี้มูลของปปชเนี่ยซึ่งบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับ
ค่ะ
กรรมการปปชมีเก้าคนแต่ขณะนี้เหลือแปดนะฮะเพราะว่าคุณใจเด็ดท่านพ้นไปแล้ว
ค่ะ
เหลือแปด การลงคะแนนเสียงชี้มูลเนี่ยต้องได้สองในสามของไอ้เกินกว่ากึ่งหนึ่งเกินกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนกรรมการปปชทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดนะฮะคือขณะนี้แปดก็ต้องได้ต้อง เกินกว่ากึ่งหนึ่งของแปดคือห้า
ต้องมากกว่าสี่ ต้องห้าขึ้นไปค่ะ
นะฮะ ตอนนี้ไม่ใช่องค์ประชุมนะ องค์ประชุมเนี่ยแค่เกินกว่ากึ่งหนึ่งก็ได้นะอย่างสมมติประชุมห้าคนได้ แต่ว่าจะลงมติชี้มูลหรือให้ความเห็นชอบในตัวบุคคลนั้นจะต้องได้เกินกว่ากึ่งหนึ่งของทั้งหมดคือต้องได้ห้าเสียง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะงั้น ท่านประธานเองเนี่ยเวลาจะพิจารณาสำนวนสำคัญเนี่ยท่านจะสอบถามกรรมการ วันนั้นว่างไหมวันนี้ว่างไหมวันนี้ว่างไหมเพื่อให้กรรมการอยู่ครบ
อืม
เพราะถ้าหากว่าสมมุติเกิดมีกรรมการมาประชุมหกคนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วมาวินิจฉัยสำนวนใหญ่ มันจะต้องได้คะแนนเสียงห้าเสียงในหกเสียง
อ๋อ
เกิดมีคน ไม่เห็นด้วยสักสองเนี่ยเหลือสี่นี่ตกเลย
อ่า ตกเลย
ฉะนั้นจึงต้องมาประชุมครบองค์
อืม
นะท่านต้องพยายามให้ครบองค์ให้ได้นะ
ค่ะ ก็คือพยายามที่จะให้เกิดความยุติธรรมแก่ผู้ถูกร้องให้มากที่สุด
แน่นอนฮะแน่นอน แล้วมีการเถียงกันอย่างผมเนี่ยไม่เห็นด้วยในหลายสำนวนนะครับผมก็ทำความเห็นแย้งไว้
ค่ะ
จะทำความเห็นแย้งไว้ในรายงานการประชุมแล้วรายงานการประชุมอันนั้นเนี่ยจะไปปรากฏต่อศาลด้วย
อืม ค่ะ
ฉะนั้นความเห็นแย้งของผมก็ไปปรากฏต่อศาล
อืม
นะ
ค่ะ
แต่ละคนที่เขามีความเห็นไม่ตรงกันเขาก็ทำความเห็นแย้ง
ค่ะ
นี่ก็คือระบบการทำงานของปปชจะเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะมีคนบอกด้วยซ้ำไปว่าปปชณปัจจุบันนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการก๊อปปี้สไตล์การทำงานของคุณกล้านรงค์มาเลยตรงนี้คุณมองเห็นว่ายังไง
ไม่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 ก๊อปปี้ผม <laughs> แต่ละคนเขาก็มีมีบทบาทเขาก็มีลักษณะการทำงานของเขาเองนะครับ
ค่ะ
แต่ที่ผมพูดเนี่ยคือระเบียบ มันเป็นไปตามระเบียบการไต่สวน
ค่ะ
ไม่มีใครที่จะพลิกระเบียบหรือ ลดขั้นตอนระเบียบหรือไปเพิ่มในระเบียบได้เพราะระเบียบอันนี้มันประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเวลาศาลท่านวินิจฉัยเนี่ยนะครับท่านก็เอาระเบียบอันนี้มาจับ
ค่ะ
งั้นทุกอย่างที่ผมเรียนเนี่ยมันเป็นไปตามระเบียบ
อืม
นะขั้นตอนเป็นไปตามระเบียบ
ค่ะในชีวิตการทำงานของคุณกล้านรงค์ในฐานะที่เป็นปปชหรือว่าตั้งแต่ปปปเลย
ครับ
ในชีวิตการทำงานในชีวิตการตรวจสอบการทุจริตอะไรต่างๆนานาที่ผ่านมามันมีคดีไหนบ้างไหมที่รู้สึกว่าติดอยู่ในใจมากเหลือเกิน
เออผมทำคดีมาเป็นพันๆคดี แล้วคดีที่สำคัญก็เยอะแยะ
ค่ะ
คดีเพิกถอนที่สาธารณประโยชน์ของจังหวัดภูเก็ตที่เรียกว่าหาดแสนสุขเป็นคดีแรกที่ผมทำคดีนั้นเนี่ยมูลค่าก็ตกประมาณ
ค่ะ
หลายสิบหลายร้อยล้านนะครับแล้วสู้กันถึงสามศาล
ค่ะ
ในที่สุดผมชนะก็คือเพิกถอนเอกสารสิทธิ์มันก็เป็นความภูมิใจ
อืม ค่ะ
คดีบางคดีเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับผมสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องการระเบิดและย่อยหินเราก็สามารถจะชี้มูลได้ไล่ไปจนถึงตัวได้โดยที่ท่านใช้ตัวแทนนะฮะเป็นคนขอเอกสาร <coughs> แล้วมันก็มีหลายคดีครับ
ค่ะ
ฉะนั้นผมผมก็ประทับใจทุกคดีแหละไม่ได้มีอะไรติดใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะ
ค่ะ มีคดีไหนไหมที่รู้สึกว่าต้องเสี่ยงชีวิตกับการทำหน้าที่ในฐานะผู้ที่ตรวจสอบการทุจริต
ว่าถ้าเสี่ยงชีวิตจริงๆคือคดีจับตำรวจที่บางปรากฏอันนี้ไปถูกยิง
อืม
นะฮะจับตำรวจที่เรียกรับเงิน
ค่ะ
ที่บางปรากฏ
ค่ะ
อันนี้ผมไปเอาตำรวจคือเราไม่ได้จับนะฮะแต่ว่าเขามาร้องเราเราก็เอาตำรวจไปจับ
ค่ะ
พอตำรวจไปจับเนี่ยก็ปรากฏมีการแย่งปืนกันนะครับแล้วมีการยิงกัน
อืม
และไอ้นั่นแหละเสี่ยงชีวิตที่สุดคดีนั้นแหละเสี่ยงชีวิตที่สุด
ค่ะ
ส่วนคดีอื่นๆที่ที่จะถามผมผมรู้จะถามเรื่องอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกับคดีอื่นๆทั่วๆไปก็มีทั้งคนรักคนชอบคนชังมีทั้งดอกไม้มีทั้งก้อนอิฐ
ค่ะ อืม
นะฮะเราเราทุกคดีฮะไม่ว่าเป็นคดีอะไรก็ตามมีทั้งดอกไม้มีทั้งก้อนอิฐทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็ถือว่าหนึ่งผมมีเจตนาที่สุจริตกับคนผมไม่มีธงปัก ผมไม่ได้มีความคิดอะไรทั้งสิ้นไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวมาพัวพันผมวินิจฉัยไปตาม พยานหลักฐานด้วยความสุจริตของผมเห็นว่าผิดก็ผิดไม่ผิดก็ไม่ผิด
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นผมถือว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นกรอบป้องกันตัวผมแล้วก็มันก็เป็นกรอบจริงๆเพราะผมก็ไม่เคยถูกทำร้าย นะผมไม่เคยถูกทำร้ายผมไปไหนมาไหนเนี่ยผมก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
จังหวัดบางจังหวัดหลายจังหวัดผมไปผมก็เดินเทิงๆผมคนเดียวกลางคืนผมก็ไปเดินซื้อข้าวซื้อของทุกคนก็มาทักผมอาจารย์กล้าอาจารย์กล้าอาจารย์กล้า <coughs> ไม่เคยไม่เคยมี <coughs> กรณีอย่างนี้เลยไม่เคยถูกอะไรทั้งสิ้นนะ
ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นความทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมว่าสิ่งเหล่านี้ความบริสุทธิ์ใจของเราเอง แล้วก็ความยึดมั่นอยู่ในหลักของกฎหมาย ยึดมั่นอยู่ในหลักของความยุติธรรมและสิ่งที่สำคัญคือหลักนิติธรรม
ค่ะ
หลักนิติธรรมซึ่งเป็นหลัก เหนือกว่ากฎหมายซะอีกคือหลักความ บังคับใช้กฎหมายหลักความชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
นี่คือหลักที่สำคัญครับ
เมื่อสักครู่คุณกล้านรงค์บอกว่าในชีวิตการทำงานในฐานะที่เป็นมือปราบคอร์รัปชันก็ว่าได้ สามสิบ กว่าปี สี่สิบ กว่าปี ทำมาเป็นพันๆคดี
ครับ
มัน มันแสดงให้เห็นว่าประเทศเราเนี่ย ปัญหาคอร์รัปชันมันกำลังรุนแรงมากขึ้นทุกทีไหมคะ
คือจริงๆเนี่ยฮะไอ้การคอร์รัปชันเนี่ยมันก็คือกิเลสของมนุษย์นั่นแหละ ถ้าจะถามว่ามันมีไหมมีมาตั้งสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็มีพญาท่านหนึ่งนะที่เขาสมัยก่อนเขาไม่เรียกคอร์รัปชันนะเขาเรียกฉ้อราษฎร์บังหลวง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแต่ว่าประเด็นที่สำคัญ คือความรู้สึกของคน สังคมเขาไม่รับ social sanction
ค่ะ
เออพญาคนนั้นเดินออกมา <coughs> คนเขาบอก นี่คนฉ้อราษฎร์บังหลวงมาละ
อืม
เมียคนฉ้อราษฎร์บังหลวงลูกคนฉ้อราษฎร์บังหลวงคนใช้คนฉ้อราษฎร์บังหลวงเห็นไหมเขาไม่ยอมรับ เพื่อไม่ยอมรับในคนคนนั้นก็อยู่ในสังคมลำบาก
ยาก
ไอ้คนที่จะทำผิดต่อมาก็กลัวสังคม นะ social sanction ตรงนี้หรือที่ผมใช้คำว่าความกดดันทางสังคมซึ่งผมคิดว่าตรงนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องสร้างให้เกิดขึ้นได้ในสังคมไทย
ค่ะ ค่ะ
นะว่า คนไหนที่ไม่ดีแต่ต้องไม่ดีจริงๆนะไม่ใช่เอาอคติมาว่ากันนะคนไหนที่ไม่ดีคนไหนที่กระทำการที่ไม่ถูกต้องสังคมไม่ยอมรับแต่คำว่าไม่ยอมรับนั้นไม่ใช่ไปขับไล่สายส่งเขาไม่ใช่ไปทำรุนแรงเป็นที่เพียงเราแสดงออกยกตัวอย่างว่าสมมุติเรายืนซื้อของเขาเดินมาแล้วก็ถอยออกมา
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะแล้วเขาซื้อเสร็จแล้วก็เดินเข้าไป เราคุยกันอยู่ เขาเดินเข้ามา เราก็คุยกันนิดหน่อยทักกันนิดหน่อยตาม มารยาทและเสร็จแล้วเราก็ขอตัว
อืม
คือทำให้เห็นว่าเฮ้ยผมรู้นะว่าคุณเป็นใครรู้นะว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะตรงเนี้ยผมว่าสำคัญที่สุดต้องปลุกจิตสำนึกให้ได้
ค่ะการปลูกจิตสำนึกของการต่อต้านคอร์รัปชันในประเทศไทยคุณกล้านรงค์มองว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมเพราะว่ามีผลการศึกษาเมื่อเมื่อไม่นานมานี้บอกว่าคนไทยยังยอมรับการคอร์รัปชันได้อยู่
คือผลการศึกษาอันนั้นนะออกมาจากโพลแห่งหนึ่งนะครับโพลแห่งแห่งนั้นเนี่ยผมก็พยายามที่จะบอกว่าโพลนั้นเนี่ยเราเราจะฟังไม่ได้เพราะใช้คำว่าสมมุติ
ค่ะ
ยอมรับได้ไหมถ้ารัฐบาลทุจริตแล้วทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองตัวเองอยู่ดีกินดี
อืม ค่ะ
ถ้ารัฐบาลทุจริตแล้วทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองผมบอกว่า
ถ้า
ประเทศจะเจริญรุ่งเรืองประชาชนอยู่ดีกินดีไม่ได้เกิดจากการทุจริตครับ
ค่ะ
ฉะนั้นคำว่าถ้าเนี่ยมันก็ทำให้คนเขวไป ฉะนั้นโพลเนี่ยมันก็ออกมากระแสมันก็สูงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมไปดูเด็กนักเรียนนักศึกษาอายุต่ำกว่า ยี่สิบเก้า ปีลงไปเริ่มที่เจ็ดสิบกว่าในปีห้าสี่กรกฎาคมห้าสี่พอมาห้าห้าเนี่ยมีการสำรวจอีกห้าหกครั้งมันก็ลดลงมาเหลือห้าสิบหกขึ้นไปเป็นหกสิบสามขึ้นไปเดี๋ยวนี้เมื่อมิถุนาห้าห้าหกหรือห้าเจ็ดเนี่ยขึ้นห้าหกขึ้นไปเป็นเจ็ดสิบสาม
ค่ะ
เห็นไหมอันตรายมากเพราะคนเข้าใจผิด ผมไม่ทำโพลนะฮะผมไปทำโพลของผมเองขึ้นมาโดยเอานิสิตนักศึกษากับ นักเรียน ในจังหวัดต่างๆห้าหกจังหวัดทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็ถามตรงๆคนคอร์รัปชันเนี่ยเป็นคนที่น่ารังเกียจคบไม่ได้ไหม เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วย
อืม
คนคอร์รัปชันทำให้เสียเสียเสื่อมเสียชื่อเสียงวงตระกูลไหม เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เราควรจะเลิกคบคนคอร์รัปชันไหม แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าคนในครอบครัวของเราคอร์รัปชันเนี่ยเราจะบอกให้เขากลับเนื้อกลับตัวไหม เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อันตรายที่ที่ผมชอบมากที่สุดคือคำถามปลายเปิดคำถามปลายเปิดคือเราไม่ได้ตอบว่าคำถามคืออะไรไอ้คำตอบคืออะไร
ค่ะ
เราบอกว่าในแนวความคิดของนิสิตนักศึกษาและนักเรียนเนี่ย วิธีใดที่จะปราบคอร์รัปชัน แล้วว่างๆให้เขาเขียนเองปรากฏว่ามาเป็นอันดับหนึ่ง คือให้ลงโทษประหารชีวิต
อืม
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เจ็ดชั่วโคตรนี่ออกมาจากความเห็นของนิสิตนักศึกษา
ค่ะ
ฉะนั้นผมเรียนได้ว่าในกระแสของนิสิตนักศึกษายังคงยืนอยู่ และถ้ามาถามผมในขณะนี้ปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่ารัฐบาลใหม่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลอะไรก็ตามคอร์รัปชันยากครับเพราะประชาชนขณะนี้ตื่นรู้แล้วประชาชนตื่นตัวแล้วฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
จะทำการทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้
ค่ะ
ยากแล้ว
อันนี้หมายถึงเป็นการคอร์รัปชันในระดับใหญ่ๆหรือเปล่า แต่ว่าในระดับเล็กๆอย่างที่อยู่ในชีวิตประจำวัน
ทั่วไปฮะ ทั่วไปฮะเหมือนกันฮะเหมือนกันครับทั่วไปฮะเพราะการคอร์รัปชันเนี่ยอย่าลืมนะในชีวิตประจำวันคุณไปรีดไปไถเขาเนี่ยมันก็เกิดความเดือดร้อนขึ้นมานะครับมันไม่ต้องมาก็
ค่ะ อืมเกิดความไม่พอใจสะสมอยู่ใน
<coughs> ฮะมันสะสมอยู่ครับ
ในความคิดด้วย
คุณคุณถูกรีดถูกไถเนี่ยนะฮะทั้งที่คุณถ้าถ้าคุณผิดแล้วคุณไปติดสินบนเขาอันนั้นคุณผิดด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ถ้าคุณไม่ผิดคุณไปยื่นขออนุญาตธรรมดาถูกต้องแต่เขาบอกว่าถ้าคุณไม่มีเงินเอ่อต้องดึงเรื่องไปสองเดือนนี้แล้วคุณจำเป็นต้องจ่ายเงินถามว่าคุณคุณคุณพอใจที่จะจ่ายเงินเหรอ
อืม
คุณก็จะเกิดความเจ็บช้ำน้ำใจขึ้นมาตรงนี้ฮะมันก็ถึง
ค่ะ
ซ้ำเข้าไปซ้ำเข้าไปมันก็จะเกิดปะทุขึ้นมา ตอนนี้เมื่อเมื่อการคอร์รัปชันภาคใหญ่ๆเนี่ยมันไปกระจายไปความรู้สึกของประชาชนในขณะนี้ประชาชนได้เข้าใจแล้ว
ค่ะ
สมัยเดิมประชาชนไม่ไม่เข้าใจนะฮะว่าไอ้ไอ้ภัยจากการคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะอะไรประชาชนก็ยังได้สิทธินะขึ้นรถเมล์ฟรีขึ้นรถไฟฟรีข้าราชการก็ยังได้เงินเดือนขึ้นได้โบนัสเนี่ยไม่รู้สึกฮะว่าการคอร์รัปชันมันเกิดขึ้นอะไรแล้วมันจะมีผลยังไง
ค่ะ
แต่ต่อไปภายภาคหน้าสมมุติว่าถ้าเราไม่สกัดปัญหาเรื่องการคอร์รัปชัน ต่อไปเราจะเกิดปัญหาแล้ว
ค่ะ
รายได้ของเราจะหดลงไป
อืม
รายจ่ายของเราจะสูงเราก็จะต้องใช้งบประมาณสมดุลก็คือกู้มาเพื่อให้มันสมดุลแต่ถ้าเราเราอยู่ในสภาวะที่กู้เขาไม่ได้จะทำยังไง
ค่ะ
ข้าราชการต่อไปอาจจะต้องถูกดุลคำว่าดุลเนี่ยเหมือนสมัยรัชกาลที่เจ็ดที่ตอนดุลข้าราชการออกเพราะเหตุว่าเราไม่มีเงินเดือนจ่ายใช่ไหมต่อไปอาจจะต้องอย่างนั้นก็ได้ต่อไปคุณจะไม่มีสองขั้นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นสำนึกในแต่ละบุคคลด้วย
ต้อง ต้องต้องสร้างจิตสำนึกครับผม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 ภูมิใจว่าขณะนี้สื่อมวลชนเริ่มหันมาสร้างจิตสำนึกถ้าบ้านเมืองไทยเราทุกคนมีจิตสำนึกที่จะเกิดความว่าไอ้การคอร์รัปชันมันเกิดผลเสียหายอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าตาของประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศอื่นใครเขาจะกล้ามาลงทุนถ้าว่าประเทศเราคอร์รัปชัน ตรงนี้ครับแล้วมันก็กระทบมาสู่ความเป็นอยู่ของเรา
ค่ะ
นะนี่ก็คือคือสิ่งที่สำคัญต้องบอกอะไร เอ่อหนี้สาธารณะ คุณอาจจะมีหนี้สาธารณะสองล้านสามล้านเกิดมาเด็กหัวสองล้าน
อืม
แต่เราไม่รู้สึกเพราะอะไรเราไม่ได้จ่าย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราไม่ได้จ่ายสองล้านเราไม่ได้จ่ายให้ลูกไม่ได้จ่ายให้หลานแต่ว่าไอ้หนี้สาธารณะมันไปเก็บจากภาษี
ค่ะ
แล้วภาษีเนี่ยเราซื้อของ
คือสุดท้ายเราก็เป็นคนจ่ายภาษีอยู่ดี
เราซื้อของมาเนี่ยเราเสียภาษี
ค่ะ ค่ะ
ซื้อแปรงสีฟันขึ้นมาเสียตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งนอนนะไอ้นี่มันซ้อนอยู่ข้างใน
ค่ะ และนี่ก็เป็นชีวิตการทำงานใน